ก็ถ้าอยากให้มัน ชุ่มชื่นนะครับ ก็ใส่ไปเยอะๆ อันนี้ผมใส่ไปสัก สักครึ่งขวดแล้วกันนะ เอาหมดเลยแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง ANDYFREEDOM นะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้นะครับมี covit 19 นะครับหรือว่าโคโรนานะครับก็ค่อนข้างจะเป็นข่าวที่รู้กันไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนะครับวิธีป้องกัน ทำแอลกอฮอล์นะครับผมผ้าปิดจมูกก็คงไม่เท่าไหร่นะก็ทุกคนก็คงรู้แล้วว่าต้องปิดจมูกไว้อย่างเงี้ยแต่ผมก็จะมาทำนะครับวิธีการ ทำแอลกอฮอล์ใช้นะครับ โดยทั่วไปคือ แอลกอฮอล์นะครับตัวนี้นะครับผมก็เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ อันนี้ของผมมันขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซีนะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราใช้ไปมากๆครับ มือมันจะแห้งใช่ไหมครับผมวันนี้ผมเลยจะนะครับมา พาทุกคนนะครับผมมาทำแอลกอฮอล์ใช้นะครับผมสูตรช่วยแบบถนอม มือด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำกันยังไง
Okay.
สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ก็มี หนึ่งครับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซีนะครับ แล้วสองครับ กลีเซอรีน นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ครับ อาจจะมองไม่เห็นกันแสงมันแยงตา <laughs> แล้วก็เป็นขวดฟ็อกซี่ครับ ขวดฉีดนะฮะ มีขายทั่วไปตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับผมประมาณนี้เราก็จะมาทำการ นะครับผมแกะ แล้วก็ทำแอลกอฮอล์สูตรที่ไม่ทำให้มือเหี่ยวกัน อันดับแรกเราแกะขวดมาเลย ขวดนี้นะครับ น่าจะใส่ได้สักเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองดู เปิดนะ แอลกอฮอล์ เทไป นี่ฮะ เทไปเลยนะ ไม่ต้องเต็มนะครับ เทไม่ต้องเต็มนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ เกือบเกือบเต็ม โอเค เดี๋ยวไปปิดฝาก่อนเดี๋ยวหก ติดไฟแดงอยู่ อ่า ก็ ต้องใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็เปิดกลีเซอรีนขึ้นมา นี่นะครับ เปิดกลีเซอรีนแล้วก็เทใส่ไปเลย ก็ถ้าอยากให้มัน ชุ่มชื่นนะครับ ก็ใส่ไปเยอะๆ อันนี้ผมใส่ไปสัก สักครึ่งขวดแล้วกันนะ เอาหมดเลยแล้วกัน <laughs> อ่า ใส่หมดเลยนะครับ อ่า โอเค จะได้ชุ่มชื่นนะครับ อ่า ปิดฝาไว้ นะครับ แล้วก็ ใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่บ้านเป็นอะไรก็ได้นะครับ คน คนไปจนกว่ามันจะเข้ากันฮะ คน คน คนไป เข้ากันยากนิดนึง อ่า เดี๋ยวผมคนก่อนนะ คือแอลกอฮอล์ปกติเนี่ย ก็คือจะใช้ฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วนะครับ มันจะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง นาที ก็คือ เราพรมให้ทั่วมือนะครับ ถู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  แป๊บหนึ่งแหละครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเอง อ่า นี่ก็คือฆ่าเชื้อได้แล้วนะครับผม ฆ่าเชื้อโควิดได้แล้วนะ แต่ว่าทีนี้มันจะแห้งครับ พอใช้บ่อยๆมือมันจะเหี่ยวจะแห้ง กลีเซอรีนนะครับ จะช่วยให้ทำมันให้มันชุ่มชื้นขึ้นนะครับ จะได้ไม่แห้ง อ่า เข้ากันยากนิดนึง
Okay.
อุปกรณ์คนมาเล็กนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยู่ที่บ้านนะมีแบบภาชนะใหญ่เช่นแก้วหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นพลาสติกก็ได้ฮะก็อุปกรณ์คนที่บ้านนะครับ ใช้กันได้ ก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าครับ อ่าเนี่ยครับ อันนี้ของผมคนมันเข้าที่แล้วนะ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมเข้าที่ครับมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่ครับ เรียบร้อยดูหลายๆคลิปกัน แล้วก็มาบอกต่อนะครับเผื่อใครคนไหนเขาไม่รู้นะ อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับ นี่เรียบร้อยนะฮะเวลาใช้ก็ฉีดให้ทั่วมือเลยฮะ อ่านี่นะ นี่เห็นไหม คือจากข้อมูลนะครับที่ได้ ฟังมานะครับ ก็คือว่าตัว เชื้อ covit19 เนี่ย มันก็จะไม่ถูกกับความร้อนเนาะเหมือนเชื้อ โรคทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือใช้แอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อได้นะเนี่ยโอเคนี่มือชุ่มชื้นด้วยครับยังไงเดียหนืดๆนิดนึงอ่ะนะแต่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้โอเค อ่านี่ครับพอถูเสร็จก็ทิ้งไว้นะครับ จะลื่นๆหน่อยนะสงสัยผมใส่เยอะไป <laughs> กีซาลีน ก็อัตราส่วนนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ ก็ตัวกีซาลีนเนี่ยมัน สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ หรือว่า สิบห้าซีซีนั่นเอง ส่วนตัว แอลกอฮอล์เนี่ย ก็ก็คือจากขวดนะครับ น่าจะประมาณสัก แปดสิบ นะครับ แปดสิบซีซี ผมก็คิดว่าน่าจะ แปดสิบซีซีเนี่ย หรือ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ น่าจะใช้สักครึ่งขวดน่าจะพอดีนะ พอใส่เยอะไปมันมันก็โอเคอะแต่มันก็ ลื่นๆอะแต่เออแต่นี่ก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วเออก็โอเคนะ เหมือนเราทาโลชั่นนะครับ เหมือนเราทาโลชั่นเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค มือนุ่มลื่นด้วย อ่าเนี่ยครับผมนี่ก็เป็น วิธีง่ายๆนะครับผมในการทำแอลกอฮอล์นะคือก็อย่างที่รู้กันนะครับโคโรนานะครับมันน่ากลัวเราก็อยาก แชร์นะครับ วิธีป้องกันนะครับ ก็แล้วก็อย่าลืมนะครับมันก็เป็น หน้ากากนะครับ ผมก็ใส่พยายามใส่ไว้นะครับ คือทุกคนเห็นใน คลิปกันก่อนที่ผมลงไปเนี่ย คือผมไม่ใส่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใส่นะ ก็คือตอนทำกิจกรรมอะไรเนี่ย ผมก็คือถอดออก แต่พอตอนขับรถเนี่ยผมก็ใส่นะ ไม่ใช่ผมไม่ใส่ <laughs> เนี่ยครับผมก็ใส่ตลอดเนี่ยเงี้ย อ่าอ่ะโอเค ก็คือนี่เป็นวิธีง่ายนะครับ ผมก็มีสามอย่างเองนะครับ ผมก็จะมี แอลกอฮอล์นะครับ ซื้อที่ร้านขายยากีซาลีนก็ซื้อที่ร้านขายยาได้ครับ ไม่แพงเลยนะ แล้วก็ขวดฟ็อกซี่ด้วยครับสิบยี่สิบบาทนะครับ ตาม ร้านทั่วไปนะครับ มีขายแน่นอน แต่ตอนนี้นะครับเอ่อแอลกอฮอล์ก็จะหาซื้อยากนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปร้านขายยา สามสี่ ร้านนี่แทบจะ หายากมากนะครับผมครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปนะครับ วิธีการป้องกัน covit19 หรือโคโรนานะครับ เพราะว่าอย่างอาชีพทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ต้องเจอกับลูกค้าต่างมากมายนะครับ ผมก็พยายามป้องกันไว้ด้วยนะครับ ไงก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็ยังไงก็สู้กันต่อไปนะครับ อยู่ไปด้วยกันนะ ก็หวังว่าอนาคตเดี๋ยวคงจะดีขึ้นนะครับไงก็ใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับ และยังไม่โดนไล่ออกทำต่อไปนะครับ อดทนอีกนิดนึงนะ ส่วนใครที่ทำค้าขายอยู่นะครับ ก็ลองดูฮะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการค้าขายหรือว่าทำอะไรเพิ่มเสริมไปอีกนิดนึงให้มันอยู่ได้นะครับ ผมก็เข้าใจ เพราะว่าผมคนนึงก็แย่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เห็นผมอย่างนี้สนุกสนานร่าเริงนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่แย่นะ ผมก็แย่นะ แต่คือ คือคนเราครับจะเครียดไปทำไม เพราะว่าเครียดไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ สู้ว่าเอาเวลาที่เราแบบเครียดอยู่หรือว่าต้องมากังวลกับเรื่องพวกนี้มาหาวิธีแก้ไขให้ชีวิตเราดีขึ้นดีกว่า เพราะว่าเครียดไป เอ่อ เคยดูใช่ไหม เครียดจนกินเหล้าอาหารนั่นแหละ มันจะเป็นประมาณนั้น สู้ว่าเครียดใจเย็นนะครับ คุมสติดีๆ นั่งคิดว่าควรทำอะไร โรคภัยไข้เจ็บมันมีกันอยู่แล้วครับ ทุกวันทุกคน โอกาสมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเรามีวิธีป้องกันแล้วก็ป้องกันไว้ดีกว่าใช่ไหมเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ทำแอลกอฮอล์ใช้กันนะครับ แบบง่ายๆ โดยที่มือไม่แห้งนะครับ เนี่ยชุ่มชื้นแล้วเห็นไหม ก็พูดไปด้วยนี่ไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนโลชั่นเลยนะ โอเคครับ ผมอเนกครับ ช่อง ANDYFREEDOM นะครับ ผมชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผมไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย